สอให้อีกนะครับแล้วก็เลยซื้อเป็นดินสอดินสอเปลี่ยนไส้ให้เลยนะครับวันนี้นะครับ เลยอยากได้ยางลบนะครับ ไม่ไม่เป็นไรครับขีดขีดเปลี่ยนใหม่ได้ครับผมเอาตามความคิดเราแล้วกันนะครับเดี๋ยวรอให้กิจกรรมตอนเช้าเสร็จแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยทำต่อท่านที่โพเทียมนะครับได้มาเป็นประธาน
อำเภอแม่สอด ท่านปลัดอาวุโสอำเภอแม่สอดเป็นอย่างสูง ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดการอบรมพัฒนาศักยภาพอสม หลักสูตรอสมเชี่ยวชาญในวันนี้ด้านสุขภาพ ในการขับเคลื่อนกิจกรรมการพัฒนาสำคัญ พร้อมที่จะขับเคลื่อนไปด้วยรูปแบบและวิธีการเดียวกัน เพื่อให้มีการดูแลสุขภาพประชาชนได้อย่างทั่วถึงอาสาสมัครสาธารณสุขเพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนและสอดคล้องกับสถานการณ์รวมทั้งบริบทของพื้นที่
การส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน และสนับสนุนให้มีการพัฒนาระบบ อาสาสมัครสาธารณสุขขึ้นมาครับเพื่อเป็นแกนนำด้านสาธารณสุขในการร่วมขับเคลื่อนภารกิจการพัฒนาสุขภาพของประชาชนครับโดยเริ่มตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ครับกันครับตามรูปแบบที่แต่ละจังหวัดกำหนดครับ วิธีการเดียวกันนั่นแหละก็เพื่อให้เกิดการดูแลสมประจำหมู่บ้านตอนนี้นะครับ ครับที่ขึ้นทะเบียนอยู่ในระบบจากเรื่องของประกาศเคอร์ฟิวคือการ
นะในการสังเกตการอบรมกับพวกเราอสมเชี่ยวชาญของอำเภอแม่สอดทั้งหมดนะ ก็เดินทางมาสองท่านนะ ท่านหนึ่งก็จะเป็น คุณพี่อรุณบรรษายงเกิดนะ ประเภทก็กลุ่มงานสุขภาพภาคประชาชนสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดท่านเนาะ ค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีอสมที่รักทุกท่าน ค่ะก็วันนี้นะคะงานของอำเภอแม่สอดทุกท่านนะคะ เออรู้สึกว่าเป็นอำเภอที่มีเชี่ยวชาญเยอะมาก นะคะประเสริฐสี่เก้าเยอะมากเลย นะคะระดับเชี่ยวชาญนี่นะของข้าราชการนี่ระดับสี่เก้านะคะมากกว่าท่านสาธารณสุขนะเขาจะพูดผิดเพี้ยนออกมาพวกเราต้องจะเอาอะไรเชี่ยวชาญหรือว่า เดี๋ยวสั้น จะเอาอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วอำเภอแม่สอดเนี่ยได้ ทำชื่อเสียงให้กับจังหวัดตากเราเยอะมากเลยนะคะก็มีอสมที่ได้ระดับประเทศระดับเขตมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องทำให้แม่สอดของเรา รักษา ขอบคุณมากเลยนะคะว่ามีใครจำหวานได้